เรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านที่ได้มาเป็นเกียรติให้เป็นประธานการจัดงานปีนี้นะครับ เนื่องจากสมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนม ได้กำหนดให้ช่วงวันศาสตร์จีนของทุกปีเป็นวันจัดงานเจ้าพ่อหมื่นบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้ทางสมาคมพ่อค้าจึงได้จัดกิจกรรม ขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 8 โดยจะมีการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งและยารักษาโรคให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ของสมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนม ที่ต้องการจะช่วยเหลือและบำเพ็ญกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ในการสังคมสงเคราะห์ ซึ่งจัดงานเจ้าพ่อหมื่นบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้ขึ้น เป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาด้านการเศรษฐกิจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ผมในฐานะนายกสมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนม หน่วยงานรับผิดชอบในงานจัดงานขอเป็นตัวแทนคณะผู้จัดงานและประชาชนขอขอบคุณทุกท่าน และทุกหน่วยงานและองค์การบริหารต่างๆที่สนับสนุน ทำให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจแก่ผู้จัดงานและประชาชนที่มาร่วมงานผมจึงขอให้ท่านผู้ ว่าการจังหวัดนครพนมให้เกียรติกล่าวเปิดงานในวันนี้ครับ
เรียนท่าน นายกสมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนม ท่าน นายกเทศมนตรีเทศบาล นครพนมท่านนิวัฒน์ เจียวิระบุญญาและคุณนาย ท่านประธานหอการค้า ท่านคณะกรรมการ สมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนม ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมที่รักทุกท่านครับ ผมรู้สึก เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เจ้าพ่อหมื่นบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้ ในวันนี้ จากที่ท่านนายกสมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนม ได้กล่าวถึงเรื่องการจัดงาน ที่เกิดขึ้นจาก จิตที่เป็นสาธารณกุศล ของท่านพ่อค้าและคหบดีในจังหวัดนครพนมของเรา ที่ให้การสนับสนุน การจัดงานในครั้งนี้ และนับว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 ก็ถือว่า เป็นความตั้งใจ อย่างแท้จริงของสมาคมพ่อค้าจังหวัดนครพนม ที่ เล็งเห็นถึงเรื่องการพัฒนา บ้านเมืองให้เข้มแข็ง จะต้องเริ่มจากที่ พี่น้องประชาชนในจังหวัด มี การกินดีอยู่ดี ไม่มีปัญหาเรื่องปากท้อง เพราะฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้ต้องถือว่า เป็นการแสดงออกของสมาคมพ่อค้าคหบดีของจังหวัดนครพนม ที่มีจิตอันเป็นสาธารณกุศล และต้องการช่วยเหลือเผื่อแผ่บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ผมขออำนวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ ได้ประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงาน เจ้าพ่อหมื่นบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้ครั้งที่ 8 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ ในโอกาสนี้เชิญท่านผู้ว่าและก็ ท่านนายกเทศมนตรีท่านประธานหอการค้าและก็ ท่านนายก สมาคมนะครับตัวแทนเป็นตัวแทนได้มอบให้กับ ผู้พิการทางด้านสายตาซะก่อนนะครับ เป็นประเดิมปฐมฤกษ์ให้นะครับ ถ่ายรูปไว้หน่อยนะครับ
ต้องเอาทางนี้ว่าจะได้คนนี่
ทางไหน
เนาะ คุณจะแก้วคุณจะแก้ว เอาทางนี้ครับมันเห็นคนข้างหลัง แก้วทางนี้คนมันเยอะมันจะเห็นคนข้างหลัง
ถ่ายรูป